ตะลุยตลาดเลียบด่วนแดนเนรมิต
ด้วยงบ หนึ่งพัน บาท
จะได้ทั้งหมดกี่ร้าน
ลุย
เปิดมาร้านแรกนะคะ ด้วยโกโก้ในตำนานค่ะ ร้านนี้แถวยาวมาก เราเคยกินร้านนี้แล้วนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่ารอบเนี้ยโกโก้นะคะมีรสชาติหวานน้อยลงนะ แล้วก็ส่วนตัวช็อกโกแลตขูดเนี่ย feeling เหมือนช็อกโกแลตเหรียญที่แบบเป็นเหรียญกลมๆสีทองๆอะค่ะ ถัดมาด้วยร้านส้มตำยำแซ่บร้านนี้คนมุงเยอะมากนะคะ กินนี่รีวิว ก็เลยขอจัดมาหนึ่งถ้วยนะคะ เมนูที่สั่งก็คือยำมาม่าค่ะ ถ้วยนี้นะคะหนึ่งใบแดงนะคะ ก็จะมีอาหารทะเลมีหมูนะคะ รวมๆถือว่าโอเคเลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ ร้านถัดมานะคะ กับร้านหมูกรอบขีดละ เจ็ดสิบ บาทบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยมากนะคะ ใครไปอยากให้ไปลองนะคะ ที่ร้านเนี่ยเขาจะมีซอสให้เราเลือกหลายซอสเลยนะคะ มีซีอิ๊วหวานนะคะ มีซีฟู้ดแล้วก็มีแบบว่าเป็นพริกกระเทียมค่ะทุกคนอร่อยมากอร่อยทุกซอสเลยอยากให้ไปลองโดนดูนะจ๊ะมาต่อด้วยเมนู healthy healthy หน่อยนะคะ อันนี้นะคะเป็นกรีกโยเกิร์ตปั่นค่ะ บอกเลยจะมีความแบบว่าสดชื่นสดชื่นไม่ได้หวานมากนะคะ แก้วนี้คือแบบว่ากินหมดแก้วภายในพริบตาอร่อยมากแฮมเบอร์เกอร์จีนค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ลองนะคะ ที่ร้านเนี่ยเขามีให้ลองชิมด้วยนะเขาจะมีแป้งสองแบบค่ะ มีแบบกรอบกับแบบนุ่มนะคะ เราสั่งแบบกรอบมาบอกเลยว่ากินร้อนๆเนี่ยเราไส้แบบมีความหอมเครื่องเทศมาก อันนี้ฟินจริง ไปลองทานกันได้นะคะ มีสองแป้งให้เลือกฟินๆเลยค่ะมาต่อกันที่ปอเปียะทอดนะคะเขามีหลากหลายไส้เลย มีทั้งข้าวโพดนะคะ มีพิซซ่า มีผักโขมอบชีสนะคะ ชิ้นละ สิบ บาทเท่านั้นราคาดีงามมาก มาต่อกันด้วยที่พาข้าวเหนียวค่ะ เขาทอดกันร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่ารสชาติเนี่ยกลางๆนะคะ แบบว่าไม่ได้จัดมากนะคะ ชุดละ ห้าสิบ บาทนะคะ ใครไม่เคยลองก็ไปลองดูได้ค่ะ
ตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะคะ เงินกินนี่เหลือประมาณ สี่ร้อยแปดสิบสาม บาทนะคะ
มาต่อด้วยร้านของแซ่บอีกร้านหนึ่งค่ะ กับกุ้งแช่ซีฟู้ดค่ะ ร้านนี้เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดขายแยกเลยนะคะ รสชาติของน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยก็มีความเผ็ดจัดจ้านนะคะ เอาเป็นว่าใครชอบเนี่ยก็ไปลองดูกันได้นะคะ มาต่อกันด้วยเห็ดย่างค่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่าอันเนี้ยเหมือนเขาย่างไว้นานเกินนะคะ มันก็เลยแบบมีความแบบน้ำไหลมารวมกับตัวน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็เลยดูไม่ได้จัดจ้านมากนะคะ แต่บอกเลย top กับไข่กุ้งคือฟินมาก ร้านนี้ทิพย์เคยกินแล้วนะคะ เขาเป็นซาลาเปาเอาไปจี่นะคะ อร่อยจริงก็เลยชวนให้เพื่อนกินเนี่ยลองกินดูนะคะ ไส้ที่สั่งมานะคะ ก็คือเป็นตัวแฮมชีสนะคะ กับ original เลยก็คือตัวหมูสับนะคะ กินตอนร้อนๆเนี่ยฟินมากอยากให้ลองโดนดูนะคะ เดินไปสักพักนะคะ หาของหวานทานสักหน่อยนะคะ ก็มาจบด้วยร้าน toast เลยค่ะ ร้านนี้นะคะหอมเนยมากๆเลยนะคะ สั่งมาด้วยกับไอศครีมฮอกไกโดนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยวิปครีม ราคาแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ราคาดีงามมากๆเลย และมาปิดจบด้วยของแซ่บอีกร้านหนึ่งร้านนี้เห็นคนเยอะมากนะคะขายยำจานละแค่
เขา
ยี่สิบ บาทเท่านั้น ราคาถูกมากทุกคนทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะ กุ้งเผาก็ ยี่สิบ บาทนะคะ ทุกคน ส่วนตัวแล้วนะคะรสชาติน้ำยำร้านเนี้ยจะออกกลางๆนะคะ แต่ก็ไปลองดูได้นะคะ มีอาหารทะเลครบของทอดครบเลย เอาเป็นว่าใครยังไม่เคยมาลองตลาดเลียบด่วนแดนเนรมิตนะคะ ลองมากันได้นะโฉมใหม่รู้สึกว่าราคาดีงามมาก และอย่าลืมมากินนี่นะ